คืนนี้ นั่นก็คือ มิสแกรนด์นครปฐม 2023 และจะเป็นตัวแทนของจังหวัดนครปฐมก้าวเข้าสู่เวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย ในเดือนเมษายนกับ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 และหมายเลขที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไป คือหมายเลขผู้ชนะมิสแกรนด์นครปฐม 2023 ครับ และมิสแกรนด์นครปฐม 2023 ได้แก่ NPT NPT 13 วิทยาราชดาราขอแสดงความยินดีด้วยครับ และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญน้องหมิวภาริชนิยาสวิงปิยาพรมิสแกรนด์นครปฐม 2022 คุณปวีรัตน์เกียรติเอกภพผู้บริหาร Double The Forest คุณธนิยาภาสมบูรณ์ไทยเจ้าของแบรนด์ชัญญา และอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ชาลอตออสติน รองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ชมพูอธิตาพยัคฆ์รองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ให้เกียรติในการมอบรางวัลครับ
คือบอกดอกไม้ให้น้อง ฮะ นะ อ๋ออ๋อ
และที่สำคัญนะครับในช่วงนี้เราก็ได้ตัวแทนคนใหม่ของจังหวัดนครปฐมกันแล้วนะครับ จดจำชื่อของเธอไว้ให้ดีนะครับ และนี่คือตัวแทนของจังหวัดนครปฐมในปี 2023 ปามี่ วิเชียราชนารา และต่อไปครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะครับ